สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวของกรุ๊ปเลือด โดยตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของ กรุ๊ปเลือดกับความสัมพันธ์ระหว่างกรุ๊ปเลือด กรุ๊ปเลือด A กับ A รักกลมเกลียวของคนกรุ๊ปเลือด A คนที่มีเลือดกรุ๊ป A เหมือนกันนั้น หากจะคบหาเป็นสหายกันแล้ว ความสัมพันธ์มักจะเป็นไปในลักษณะปิดมากกว่าเปิด แต่ก็แน่นแฟ้นจริงจัง ถึงคราวพบอุปสรรคก็มักไว้วางใจ หันหน้าเข้าปรึกษาหารือกัน ดังนั้น ถ้าพบเพื่อนคู่หูคู่ใดที่ต่างก็มีกรุ๊ปเลือด A เหมือนกันแล้ว จะเห็นได้ว่าทั้งสองรักใคร่กลมเกลียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดี แต่ในขณะเดียวกัน ตำราท่านก็ได้ตักเตือนไว้ เพื่อนรักที่ต่างมีเลือดกรุ๊ป เอ เหมือนกันว่า อย่าได้วู่วามหุนหันพลันแล่น เที่ยวระบายอารมณ์ค้างหรืออารมณ์แค้นของตนใส่เพื่อนเป็นอันขาด เพราะเพื่อนเราก็มีนิสัยขี้โมโหพอๆกับเรานั่นแหละ ฉะนั้นหากจะมีเพื่อนกรุ๊ปเลือดเดียวกันก็ต้องหัดระงับอารมณ์ไว้ให้มากๆ เพศชายที่มีเลือดกรุ๊ป เอ เหมาะที่จะรับราชการหรือเป็นลูกจ้างในองค์การเอกชน เพราะบุคคลในกรุ๊ปเลือดนี้ไม่มีพรสวรรค์ในด้านค้าขายหรือประกอบอาชีพส่วนตัวเท่าใดนัก ส่วนเพศหญิงที่มีเลือดกรุ๊ป เอ นั้นจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ในครัวเรือน หรือคอยระแวดระวังเรื่องดุลรายรับรายจ่ายของบ้านอยู่เสมอ ดังนั้นคู่ครองชายหญิงที่ต่างมีเลือดกรุ๊ป เอ เหมือนกัน จะมีชีวิตครอบครัวที่สงบสุข แม้จะไม่ค่อยหวือหวานัก แต่ก็ไม่มีเรื่องบาดหมางให้ต้องขุ่นข้องหมองใจเช่นกัน กรุ๊ปเลือด A กับ B กรุ๊ปเลือด A กับกรุ๊ปเลือด B เท่ากับคู่สร้างคู่สม คนกรุ๊ปเลือด A เป็นคนรักสงบ ชอบอยู่กับบ้านกับช่อง ในขณะที่คนกรุ๊ปเลือด B ชอบชีวิตหวือหวาไม่ซ้ำซากจำเจ ดังนั้นนิสัยของคนคู่นี้จึงตรงกันข้ามเลยทีเดียว แต่ก็ยังเคราะห์ดีที่คนกรุ๊ปเลือด B นั้นถึงจะอวดดีทรนงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใจน้อยคิดมากหรือโวยวายกับปัญหาจุกจิก ดังนั้นจึงไปด้วยกันได้ดีกับคนเลือดกรุ๊ป เอ ที่มีนิสัยอ่อนโยนละเอียดรอบคอบ เพราะมันก็คล้ายกับว่าคนหนึ่งเป็นหินคนหนึ่งเป็นซีเมนต์ เมื่อรวมเข้าด้วยกันถึงจะมีความแข็งบ้างนิ่มบ้าง แต่พอแห้งแล้วมันก็คือคอนกรีตชั้นดีนี่เอง ปกติคนเลือดกรุ๊ป เอ จะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา ไม่เคยคิดอกุศลกับใคร ฉะนั้นหากได้คนที่มีจิตใจเข้มแข็งอย่างคนกรุ๊ปเลือด บี มาเป็นผู้นำ ชีวิตก็จะสุขสมสโมสรรักกันไปจนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียว กรุ๊ปเลือด A กับ O A กับ O ถ้าจะรักต้องลืมคำว่า ตามใจ เลือดกรุ๊ป เอ เป็นเลือดของคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ส่วนคนเลือดกรุ๊ป โอ นั้นไม่ค่อยจะแคร์กับความคิดของใครนัก เพราะฉะนั้น ถ้ารักจะคบหาสมาคมกันแล้ว คนทั้งสองควรต้องพยายามปรับตัวปรับนิสัยให้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันเข้าไว้ มิฉะนั้น ต่อให้เคาะจนนิ้วหักอีกฝ่ายก็รับสัญญาณที่ท่านส่งไปไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ บุคคลที่มีเลือดกรุ๊ป เอ มักมีความคิดเป็นของตนเอง เชื่อเสมอว่าตัวเองถูก ส่วนคนที่มีเลือดกรุ๊ป โอ ก็จัดว่าเป็นคนประเภทสุขุมเยือกเย็น เพราะฉะนั้น ถ้าจะมาร่วมงานหรือร่วมชีวิตกัน โอกาสที่จะไปให้ถึงจุดหมายนั้น ก็เรียกได้ว่าพอมองเห็นใสๆอยู่ เพราะคนที่มีเลือดกรุ๊ป โอ เป็นคนละเอียดถี่ถ้วน ในขณะที่คนมีกรุ๊ปเลือด เอ ไม่ค่อยจะคิดเล็กคิดน้อย จะทำการสิ่งใดก็ตรงไปตรงมา ดังนั้น ความรอบคอบของคนกรุ๊ปเลือด โอ จึงช่วยป้องกันความผิดพลาดของคนกรุ๊ปเลือด เอ ได้อย่างพอเหมาะ ทีนี้เมื่อปิดประตูความผิดพลาดเสียแล้ว ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลจริงไหม แต่ว่าคนกรุ๊ปเลือด โอ เป็นคนประเภทไม่ค่อยยอมเสียเปรียบใคร โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง เรียกว่าทุกบาททุกสตางค์ต้องออกยอดแสดงบัญชีกันเชียวละ ส่วนคนกรุ๊ปเลือด เอ นั้นเล่า กลับเป็นคนใช้เงินเป็นเบี้ย จับจ่ายซื้อข้าวของโดยไม่ยั้งคิด ดังนั้น หากไม่สามารถปรับตัวปรับนิสัยในเรื่องนี้ให้สมดุลกันแล้วก็ ความแตกแยกก็เห็นจะอยู่แค่เอื้อมนั่นเอง นอกจากเรื่องเงินเรื่องทองแล้ว บุคคลที่สามก็เป็นอันตรายสำหรับคนคู่นี้เช่นกัน เพราะถ้าหูเบาเชื่อคำยุแหย่สัมพันธภาพก็อาจพังทลายเอาง่ายๆ แต่ถ้าคนทั้งสองกรุ๊ปเลือดนี้สามารถปรับตัวปรับใจในเรื่องที่กล่าวมาข้างต้นได้ทั้งหมด ก็เชื่อว่าคนทั้งสองจะสามารถไปด้วยกันได้อย่างสวยงามทีเดียว กรุ๊ปเลือด A กับ เอ บี ถ้า เอ บี ใจแคบ A ก็ต้องใจกว้างเข้าไว้ นิสัยที่ไม่สู้จะน่ารักของคนเลือดกรุ๊ป เอ บี ก็คือ ค่อนข้างใจแคบ กระแนะกระแหนคนเก่ง แต่ก็ยังดีที่คนกรุ๊ปเลือด A เป็นคนที่พอใจในสิ่งง่ายๆ ไม่เจ้าคิดเจ้าแค้น แถมยังมีนิสัยอ่อนโยน เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวคนเลือดกรุ๊ป เอ จึงพอใจเสียด้วยซ้ำที่ได้ผู้นำอย่างคนกรุ๊ปเลือด เอ บี เพราะทำให้รู้สึกว่ายังมีคนยอมออกหน้าแทนในความเจ็บแค้นของตนเอง และเมื่อเกิดความพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้แล้ว ความสุขสมหวังก็จะตามมาเอง แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ว่า คนกรุ๊ปเลือด เอ ควรหลีกเลี่ยงการตั้งคำถามประเภทขวานผ่าซากหรือวิจารณ์ใครอย่างตรงไปตรงมา เพราะโบราณท่านว่าพูดดีเป็นศรีแก่ปาก แต่ถ้าพูดไม่ดีปากจะมีสี ดังนั้นคำพูดที่ล่วงเกินใครง่ายๆนั้น จึงไม่ควรพูดพล่อยๆ ส่วนคนเลือดกรุ๊ป เอ บี นั้น ก็ควรหัดระงับจิตใจ อย่าถากถางใครบ่อยนัก รู้จักมีความเกรงใจบ้าง ชีวิตจึงจะราบรื่นไปได้ตลอดรอดฝั่ง ปกติคนกรุ๊ปเลือด เอ จะไม่ค่อยวางใจหรือเชื่อมั่นในเพื่อนต่างเพศเท่าใดนัก ในขณะที่คนกรุ๊ปเลือด เอ บี กลับเชื่อใจคนง่าย โดยเฉพาะกับคนที่แสดงความเชื่อถือเขาก่อน เขาก็จะตอบแทนด้วยความไว้วางใจเป็นสิบเท่าเลยทีเดียว ฉะนั้น คนทั้งคู่จึงควรปรับตัวในเรื่องนี้ให้ตรงกันด้วย ไม่เช่นนั้นวันหน้าจะต้องมีเรื่องทะเลาะกันเพราะบุคคลที่สามเป็นแน่แท้ กรุ๊ปเลือด บี กับ บี หัวใจตรงกันเพราะเลือดเราเป็นกรุ๊ป บี เหมือนกัน ถ้าหากอุปนิสัยต้องกันแล้ว คนกรุ๊ปเลือด บี สองคนจะเข้ากันได้อย่างรวดเร็วและสนิทสนม ทั้งนี้อาจเป็นเพราะในกายของคนทั้งสอง มีเลือดกรุ๊ปเดียวกันหมุนเวียนอยู่ก็ได้ ทีนี้เมื่อคนที่มีเลือดกรุ๊ป บี สองคนได้มาจับคู่กันแล้ว ก็เชื่อว่าเขาทั้งสองจะจูงมือกันฝ่าฟันอุปสรรคอย่างไม่ย่อท้อ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่า คนคู่นี้นิสัยออกจะร้อนแรง จนบางครั้งก็เข้ากับคนรอบข้างไม่ได้อย่างเช่น เวลาทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่ คนกรุ๊ปเลือด บี จะพาตัวเองแตกกลุ่มไปทำกันเองสองคน โดยไม่สนใจใครทั้งสิ้น แต่ข้อดีของคนกรุ๊ปเลือด บี ก็ยังมีอยู่ คือพวกเขาจะเป็นคนทำงานเก่ง รู้จักวางแผนอย่างมีขั้นตอน ผลงานมีประสิทธิภาพ สามารถเป็นผู้บริหารที่ดีได้ ดังนั้นคนกรุ๊ปเลือดนี้จึงมักประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเสมอ แต่ข้อเสียของคนกรุ๊ปเลือด บี ก็มีเหมือนกัน คืออารมณ์อ่อนไหว ใจคอไม่หนักแน่น เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวอย่างโน้น ถ้าเกิดสร้างครอบครัวร่วมกัน ทั้งคู่จะต้องมีความอดทน มิฉะนั้นชีวิตคู่จะไม่ค่อยมีความสุขนัก และเมื่อประกอบกับนิสัยของคนกรุ๊ปเลือด บี เป็นคนใจกว้าง ใช้เงินเก่ง ไม่รู้จักเก็บออม ดังนั้นเรื่องฐานะการเงินก็อาจเป็นอีกปัญหาหนึ่งของคู่สามีและภรรยาที่ต่างมีเลือดกรุ๊ป บี เหมือนกัน กรุ๊ปเลือด B กับ O B และ O จะไปได้สวยถ้าเชื่อใจกันเสียอย่าง ผู้ที่มีเลือดกรุ๊ป B เป็นคนที่มีความทรนงในตนเอง รักเกียรติและชื่อเสียง จะทำสิ่งใดก็ระมัดระวัง ไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงวงตระกูลได้ ในขณะที่คนกรุ๊ปเลือด O ก็ไม่ชอบเพ้อฝัน จริงจังต่อชีวิต ดังนั้นหากทั้งสองจับคู่เป็นคนรักกันแล้ว ก็จัดว่าเป็นคู่สร้างคู่สมเช่นกัน แต่ทั้งนี้ก็มีข้อแม้อยู่ว่าคนเลือดกรุ๊ป B จะต้องมีความจริงใจ มอบกายมอบใจให้กับคนเลือดกรุ๊ป O ด้วยความศรัทธา ให้คนเลือดกรุ๊ป O เกิดความมั่นใจ แล้วความรักจึงจะสดใสซาบซ่า ไม่แพ้น้ำอัดลมบางยี่ห้อเลยเชียวล่ะ แต่ต้องพึงระวังไว้อย่างหนึ่งว่า คนเลือดกรุ๊ป B นั้นเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึก และทนกับสิ่งที่ไม่สบอารมณ์ไม่ได้ จึงมักมีเรื่องบาดหมางหรือทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นอยู่เสมอ ดังนั้น คนที่เป็นคู่ชีวิตของคนกรุ๊ปเลือด B จึงควรเตรียมตัวเตรียมใจกับเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าไว้บ้าง กรุ๊ปเลือด B กับ เอ บี B กับ เอ บี ชาตินี้อย่าพบกันแหละดี นิสัยเอาแน่ไม่ได้ของคนกรุ๊ปเลือด เอ บี มันทำให้คนอื่นอึดอัดที่จะคบหาสมาคมด้วย ยิ่งเมื่อเจอคนที่ตัดสินใจเฉียบขาดหรือรักจะทำต้องไม่มีคำว่าเสียใจอย่างคนกรุ๊ปเลือด B เข้าด้วยแล้ว ผลเสียจึงมีมากกว่าผลดีหลายเท่า และถ้ายังดันทุลังจะอยู่ด้วยกันให้ได้แล้วก็ จงเตรียมตัวเตรียมใจไว้เถิดว่ามิช้ามินานต้องแยกทางกันแน่ อันคนกรุ๊ปเลือด B นั้นในอารมณ์จะเต็มไปด้วยความร้อนแรง แต่กลับต้องมาเจอกับคนกรุ๊ปเลือด เอ บี ที่เยือกเย็นเสียจนเกือบจะกลายเป็นเลือดเย็น แล้วความสมดุลจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ดังนั้นไม่ว่าคนทั้งสองจะเป็นคู่รักหรือคู่อะไรก็ตาม เรื่องจะราบรื่นเหมือนทะเลยามสงบนั้นอย่าหวัง เพราะฉะนั้นถ้าคู่รักคู่ใดที่รู้ตัวว่าอยู่ในกรุ๊ปเลือดทั้งสองนี้ ก็จงปรับใจเสียแต่เนิ่นๆ อย่าให้ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่ากันได้ในภายหลัง กรุ๊ปเลือด O กับ O เลือดกรุ๊ป O มิใช่จะคุยโอ่เสมอไป นิสัยเสียของคนกรุ๊ปเลือด O ก็มีอยู่ว่า ชอบยึดมั่นในความคิดเห็นของตนเองมากเกินไป ชื่นชมกับความรู้ความสามารถของตน จนบางครั้งก็มองข้ามความสำคัญของคนอื่นเอาง่ายๆ ดังนั้นเมื่อคนที่มีนิสัยเหมือนกันต้องมาพบปะร่วมงานกัน ถ้าหากต่างก็ไม่รู้จักติดเบรกตัวเองแล้วก็มีหวังได้เห็นการประสานงานกันแน่ แล้วเผลอๆอาจต้องกลายเป็นศัตรูคู่แค้นกันก็ได้ แต่ก็ยังดีที่ตำราท่านบอกไว้ว่า ถ้าคนในเลือดกรุ๊ป โอ สามารถปรับตัวปรับใจจนสร้างครอบครัวร่วมกันได้ทั้งคู่ ก็จะเอาใจใส่อบรมบุตรหลานให้เป็นคนดี มีความรัก ความผูกพันต่อชีวิตครอบครัวที่ดี ในขณะที่หญิงเลือดกรุ๊ป โอ มีลักษณะของแม่ศรีเรือนเช่นกัน และเมื่อคนที่มีกรุ๊ปเลือด โอ สองคนตัดสินใจแน่วแน่ที่จะผูกรักสมัครใจรักใคร่จูงมือฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันแล้ว ก็ขอให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า อย่าถือทิฐิหรือดื้อรั้นในความคิดของตนเองมากนัก ฟังความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง ความรักความสัมพันธ์ก็จะแนบแน่นยืนยาวจนได้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร กรุ๊ปเลือด โอ กับ เอ บี โอ กับ เอ บี จะไปได้สวยถ้าเข้าใจกัน คนที่มีเลือดกรุ๊ป เอ บี บางครั้งก็เก่งกาจขนาดเข้าทำเนียบอัจฉริยะกับเขาได้ ยิ่งถ้ามาจับคู่กับคนที่จริงจังต่อชีวิตอย่างคนเลือดกรุ๊ป โอ ด้วยแล้วล่ะก็ ชีวิตก็จะเจริญก้าวหน้าสมใจปรารถนา แต่ต้องมีข้อแม้นะว่า ชายกรุ๊ปเลือด โอ จะต้องเข้าใจและให้อภัยในความเย่อหยิ่งอวดดีของเธอ นั่นแหละคนทั้งสองถึงจะอยู่กินกันได้ยืดยาว นอกจากนี้ในบางโอกาสคนเลือดกรุ๊ป เอ บี ก็เป็นคนประเภทกล้าพูดกล้าทำ ถือคติด้านได้อายอด ธุรกิจการงานของเขาจึงประสบความสำเร็จทันตาเห็น โดยมีหญิงกรุ๊ปเลือด โอ เป็นผู้ช่วยชั้นดี ที่คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ทำให้ชีวิตการงานและชีวิตสมรสราบรื่นยืนยาวไปได้โดยตลอด กรุ๊ปเลือด เอ บี กับ เอ บี เส้นประสาทอุทธรเมื่อ เอ บี ประสานกัน ยามที่คนมีกรุ๊ปเลือด เอ บี สองคนต้องมาอยู่ด้วยกัน ส่วนที่น่าสงสารที่สุดในร่างกายเห็นจะได้แก่ เส้นประสาทของคนทั้งสองนั่นเอง เพราะจะต้องทำงานอย่างหนักด้วยความตึงเครียด ไม่มีเวลาพักผ่อน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะลำพังคนกรุ๊ปเลือด เอ บี คนเดียวก็น่าปวดหัวพออยู่แล้ว โดยเฉพาะนิสัยชอบอวดดี ยกตนข่มท่าน ทำให้ผู้พบเห็นหมั่นไส้แกมรำคาญ แล้วนี่คนขี้โอกับคนขี้โอต้องมาพบกัน ความร้ายแรงจะขนาดไหนก็คิดกันเองเถิด แล้วยิ่งถ้าผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาต่างมีเลือด เอ บี วิ่งวนอยู่ภายในกายเหมือนกันแล้วก็ เชื่อได้เลยว่าจะต้องมีเรื่องขัดแย้งสามเวลาก่อนอาหารแน่นอน ทั้งนี้ก็เพราะต่างก็ไม่เข้าใจกัน และเมื่อปั่นเกลียวเข้าหากันบ่อยๆ เส้นประสาทก็เลยตึงเครียดจนพูดกันไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นถ้าคนกรุ๊ปเลือด เอ บี คิดจะรักชอบเป็นคู่ชีวิตกันแล้ว จะต้องไม่วู่วาม ไม่พูดจากวนประสาทอีกฝ่ายหนึ่งให้โมโห ต้องสุขุมเยือกเย็นเข้าไว้ ความสัมพันธ์ถึงจะยืดยาว และประสบความสุขความสำเร็จในบั้นปลาย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนกรุ๊ปเลือดกับความสัมพันธ์ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ